สวัสดีค่ะ แม่พลอยสวิตเซอร์แลนด์สามสองไป วันนี้ดอกวันนี้อลังการงานสักดอกแม่พลอยสวยมากวันนี้แม่พลอยสะพรึงมากจ้ะดอกบนหัวแบบ นี่สะพรึงโคตรโคตรสะพรึงเลยจ้ะ กลับมาอีกครั้งนะคะสำหรับแม่พลอยสวิตเซอร์แลนด์นะจ๊ะอันนี้ หลังจากห่างหายไปจาก YouTube นะคะแล้วก็วันนี้กลับมาทักทายใหม่แล้วก็มากินแซ่บๆให้พี่น้องป้องปายกันดูนะจ๊ะที่รักจ๋าวันนี้นะคะฝากกดไลค์กันนะคะเอาก่อนที่จะกินนะจ๊ะพี่น้องจ๋าแม่พลอยฝากกดไลค์ ฝากกดไลค์แล้วก็ฝากติดตามด้วยติดตามที่เพจที่เพจเอ่อเพจแม่พลอยสวิตเซอร์แลนด์นะคะที่รักเพจแม่พลอยสวิตเซอร์แลนด์แล้วก็ที่ YouTube เขียนว่าแม่พลอยสวิตเซอร์แลนด์นะคะฝากติดตามแล้วก็ฝากกดไลค์ให้ด้วยนะคะขอบคุณค่ะอ่ะขอโทษนะคะหาของวางก่อน <laughs> ค่อยๆเตรียมพร้อมอย่าเพิ่งด่าฉันนะฉันไม่ค่อยเตรียมพร้อม แม่พลอยมึงมาไม่เตรียมพร้อมด่าฉันดีดีด่าฉันดีดีพวกแกเอ้ยฉันพูดภาษาโคราช อ่ะนี่แหละพร้อมแล้วจะพร้อมไป อ่ะพร้อมแล้วที่นี่ มา พร้อม ยังไม่พร้อมพร้อม ยังไม่พร้อมอ่ะพร้อมแหมมันไหลน่ะเอ้ยอ่ะพร้อม <laughs> ไป ไม่ได้กินใส่ใส่ไอ้นี่จ้ะใส่ลวกจะไอ้ ใส่พะโล้ใส่พะโล้แล้วก็จะมีไอ้กระดูกหมูจ้ะเขาเรียกว่า กระดูกหมูเล่งกระดูกหมูเล่งแล้วก็จะมีผักมีไอ้ไอ้สลาลีจ้ะแล้วก็สิมี อ่า ใบชะพลูจ้ะหอมเป๋นะจ๊ะแม่พ่อยกระสิลาดน้ำจิ้มเด้อบาทนี่กระสิลาดน้ำจิ้มเด้อจ้ะเด้อเด้อมาไป ฉันกับตับน้ำจิ้มฉันลาดนี่เลยพี่น้องเอ้ยเขียนมาอืม อืม อืมฉันก็ลาดอย่างนี้เลยอืมฉันก็จิ้มเอา อ้าว เอาน้ำพริกน้ำพริกน้ำพริกฉันอยู่ตรงนี้ เออ ไป มาจ้ะ อืมอืม สับยั่วๆว้า น้ำจิ้มตรงนี้แหละ อืมอืมอร่อย อืม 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 มารอบนี้แม่พลอยไม่พูดอะไรเรื่องนี้ไม่พูดจ้าอืม บางคนบอกแม่พลอยฉันไม่อยากฟังแกพูดหลายฉันอยากให้แกกิน จ้ะ ตามแต่เส้นผิด กระดูกเล่ง กระดูกเล่ง อืมต้มแซ่บกับอร่อยอืม อืม ฉันไอ้งามแถววันนี้ ฉันงาม สามสองไป อืม หอมเป๋อ สด อืม อืม ฉันนี่ต้มเปื่อยแล้ว ฉันเนี่ยต้มเปื่อยแล้ว ทำไมเปื่อยมันเคี่ยวมันมันเคี่ยวยาก อืมอืม ต้มให้มันเปื่อย <laughs> ไป พอดีจ้ะ อืม อืม ฝนตก อืม อืม ฝนตกข้างนอก มาฉะภู อืม ปักพริกไปของทุ่งนะ อืม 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 หยังเข้าปากกู อืม วันนี้คือฉันอาจจะพรึงแท้ ดอกกระยายดอกบนหัวกับงามนี่ทีเนี่ย สะพรึงมากเลยพวกแกเอ้ย ไป อืม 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 ครับ อืม เอ๊ะ ฉันแนะนำเด้อ กระดูกเล้งนี่ พวกแกเออ อย่าไปต้มพะโล้ไม่อร่อยมันต้มต้มแซ่บกระดูกเล้งเนาะอืมฉันแนะนำแต่ว่าฉันลองต้มพะโล้ดูดอกมันก็ไม่เท่าไรดอก อืม หาว่ามันเปื่อยมันเปื่อยอยู่อืม อืม จะว่า ต้มแซ่บดีกว่า อืม ไปกินเลยว่าไง ไป สามสองไป อืม อืม ใบชะพู อืม อืมปากแข็ง ส่วนเซลลี่จ้ะ จอ แซ่บ แซ่บ อันนี้กระกระดูกเล่ง ให้ทำจิ้มมันเนี่ย ไป อืม อืม ครับ อืม ลืมติดตามฉันเด้อ ติดตามฉันเด้อ เพจ เฟซแม่พลอยสวิตเซอร์แลนด์พวกแกเขียนไปว่าแม่พลอยสวิตเซอร์แลนด์เฟซฉันน่ะ ว้าว ว้าว ถ่ายฉัน หืม จะคำก่อน เออ อันนี้ก็กระดูกเล่ง ทำพะโล้ไม่ค่อยผ่านมา ต้องไปต้มแซ่บกระดูกเล่งจ้ะ ไป อืม อืม แบบ อืม อืม อืมอืม ฉันมารอบนี้ฉันไม่ค่อยคุยหรอก <laughs> พี่น้องพ่อปลายคอมเมนต์นะว่าแม่พลอยมึงอย่าคุยหลายฉันไม่ชอบฉันไม่ฉันไม่ชอบดูแม่พลอยคุยฉันชอบดูแม่พลอยกินฉันก็เลย ใครคอมเมนต์อะไรฉันก็เอามาปรับปรุงจ้ะ อ่ะฉันก็ไม่ค่อยคุยกันเนาะ ก็อยู่แบบ ลูกเล่น พะโล้ไม่พานฝืนตรงเลยต้องมาต้มแซ่บถึงจะแซ่บ จะคำก่อน สามสอง ไป อืม ลูกจ๋า เพราะ พักอร่อยอืม ที่ที่ประเทศสวิตก็หนาวจ้ะ หนาวพวกแกเอ้ย หิมะกระตก โควิดก็มา สู้ๆกันไปน้ำกันเนาะ ได้รับความเดือดร้อนกันทุกคนนะจ๊ะเนาะสู้ๆไปน้ำกันจับมือกันไปเนาะพี่น้องเนาะ โอเคค่ะ อือฮึมาทักทาย พี่ป่านนะอาลูกเล็กๆแดง อืม ฝาก ยูทูบแม่พลอยเลยนะคะฉันเพิ่งกลับมาทำ YouTube ใหม่จ้ะ <laughs> ฉันหายไปนาน <laughs> แล้วก็ฝากเพจแม่พลอยเลยจ้ะ เพจแม่พลอยเขียนว่าแม่พลอยสวิตเซอร์แลนด์มันก็ขืนดอกพวกแกเอ้ยฝากติดตามฉันเด้งเด้อเป็นกำลังใจให้เด้งจ้ะอืม ไปเลยจ้ะวันนี้ก็ขอให้ทุกคนนอนหลับฝันดีแล้วก็ราตรีสวัสดิ์สวัสดีจ้า